จ่ายเองกูก็ไม่บอกเลยเนี่ย
แต่แม่ว่าแม่หั่นเองได้
กูก็ทำทุกทีพี แต่ถ้านั่นแม่ก็เรียกเองแหละ ถ้าลูกแม่ไม่ทันอ่ะ
ไฟโบย
ไอพีทอุ่นคั่วกลิ้งเมื่อวานเมื่อวานได้กินไหม กิน
มากินติดใจเลย
กินกับสตออร่อยมาก
เฮ้ยมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นเจลอะทำไงอะ
อุ่นเข้าไมโครเวฟได้ไปเข้าไมโครเวฟนาทีนึง อย่าเวฟนานนะเดี๋ยวสุกหมด อืม แซ่บไหมกินข้าวขยำกับปลาเค็ม
มาก ที่สุด
ดู พี่เจี๊ยบเขายำปลาเค็มไว้เมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้พี่มาเอามากินกับข้าว แล้วกลิ่นปลาเค็มคือหอมมากจริงๆ โคตรหอมอ่ะ มีปลาเค็มเป็นของตัวเองมันก็ดีอย่างเงี้ยนะ จะกินเท่าไหร่กินอะไรยังไงก็ได้เออ มันฟินมันฟิน อืมคำเล็ก
มะม่วงมันเปรี้ยวๆอร่อยด้วย
ๆอืม พีทอย่าตักเลยเราเอาเทลงไปเลย
<laughs> ไม่จริงอะเทข้าว
เราตักมันต้องใช้หลายช้อนไงเราเทลงไปเลย ต้องขยัน
รู้ได้ยังไง
รู้แล้วไม่เก็บที่อ่ะ
ไอพิมพ์หน้ามึงเหมือนเจ๊ตับเหมือนกันนะเนี่ย เจ๊ตับชัมโบอ่ะ
เออจะจับคนน่ารักนะ
เออ
อันนี้น้ำจิ้มพี่จิ๋มมันเนี่ยที่พี่จิ๋มซื้อมา
ดองลูกเดียวอะนะ โอ้โหน้ำดองครึ่งกิโลได้มั้ง ทีหลังอะใส่น้ำดองสองช้อนก็พอไอพีมถ้ามึงจะดองลูกเดียวอะ เปลืองน้ำดองชิบหาย
กะไม่ถูกอะ
ถ้าไข่ลูกเดียวอะน้ำสองช้อนสามช้อนก็พอ
อืม
แล้วน้ำที่เหลือนั้นเอาไปทำอะไร
เอาไปดองใหม่ก็ได้
แล้วไข่ขาวทำอะไร
ฮะ
ไข่ขาวทำอะไร
ขอไปทอดไง
มึงทอดเหรอ
ทอดเมื่อวานไง
เมื่อกี้ไลฟ์ตัดอะเธอนะไอพีมันบอกว่ามันจะกินไข่ฉันเลยบอกให้มันไลฟ์มันบอกว่ามันกินแค่นั้นอะนะบอกเออนั่นแหละต้องไลฟ์ มันกินดิ ใช้เวลาน่าจะไม่เกินหนึ่งนาทีเคี้ยวช้าๆเคี้ยวชั่วโมงนึงอะถ้วยนั้นอะ ไม่งั้นไม่ได้เนื้อไลฟ์ไม่ได้เนื้อคลิป
แต่ตอนนู้นที่พี่จิ๋มทำมาพี่จิ๋มทำอร่อยนะ แบบนู้นเลยอะที่ว่าแบบที่ว่าที่ล้างถ้วยยังอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้โหยาวนานมากไอพีมชาตินึงแล้วมึงกูทำอ่ะ
ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนบ้านยังยังจอดรถตรงนั้น
อืม เก็บไว้ดองได้อีกเปล่า
ได้ไปกับน้อง
มันจะเก็บหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ทักมันมันก็ทิ้งอะสิ
นี่ไข่ต้องไข่แบบอย่างเงี้ย
ไข่เยอะแยะซื้อมาแกะกะเอ กับข้าวแพนไข่ดาวคั่วกลิ้งแล้วก็สตอทำนู่นทำนี่ เวลาเวลาคุณเล็กเขาเขาจัดการเรื่องไอ้พวกนี้เขาทำดีนะเขาจะให้ลุงแอดดูให้ลุงแอดทำกล้องอย่างนี้วางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> เขาจะมีผู้ช่วยของฉันไม่ของฉันชอบทำคนเดียว เขาจะเตรียมไว้ก่อนเนาะเขาจะเตรียมไว้ก่อนว่าเขาจะต้องวางกล้องตรงไหนอะไรยังไง ของฉันไม่ของฉันนี่ เรียวๆเลยจ้ะด้นสดเลย อืม ไข่ดาวไข่แดง ฉันไปดูนุ่นน่ะ เขาชื่ออะไรนะนุ่น นุ่นพี่เชอร์มานน่ะ นุ่นอะไรนะ เขาบอกว่า เวลากินไข่แดงอ่ะ ต้องกินไข่แดงแบบนี้นะไข่แดงแบบไม่สุก ฮัลโหล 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 เขามาส่งของเหรอ่ะ อืม ขนส่งโทรมาส่งของแต่ไม่คุยกับกู อืม นุ่น เขาบอกโทรหาไม่รับกูรับเมื่อกี้เขาไม่คุยกับกู ทุบไปสองที เขาบอกว่าเวลากินไข่อ่ะเขาบอกว่าถ้าไข่ไข่แดงไม่สุกอ่ะมันจะดีนะ ถ้าไข่ขาวต้องสุก เขาบอกว่าได้รับสารอาหารที่ดี สวัสดีเอิงเช้ายัง มา คั่วกลิ้ง ไข่ดาว และสะตอของฉัน อืม กินไม่กี่คำเองทำไมรู้สึกจุก อาการอันนี้มาอีกแล้วอาการเหมือนคนท้องอืดเนี่ยในเดือนหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้อยู่นะ ไอ้ช่วงกินได้ก็กินกินรู้สึกว่าไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ช่วงกินเข้าไปสามคำแล้วจุกเนี่ยมาอีกแล้ว แต่ว่า ไม่ยี่หละนะ ก็กินได้อืม อืม ไปแล้วพี่แกไปแล้ว พี่แกคุยกับไอ้สมเมื่อกี้ กูได้ยินแต่ไม่รู้พี่แกว่ากูเปล่า กูได้ยินพี่แกพูดว่าโทรมาไม่รับเลยนะอืม อืม อืม เป็นจริงว่ะ หรือว่าเป็นเพราะกินหมูอะ ไม่ชอบเลยอาการแบบเนี้ย แต่กูความจริงก็คือไม่ชอบเลยแต่ควรหยุดใช่ไหม แต่ถามว่าจิ๋มเคยหยุดไหม ไม่ จิ๋มก็ยังแบบดันทุรังในการกินต่อไป เขาเรียกดันทุรัง น่าจะไม่ได้แบบ น่าจะได้แค่นี้ <laughs> คือต้องพักก่อน ต้องพักก่อนสักแป๊บหนึ่ง อาจจะกินใหม่ได้นะอีกครึ่งชั่วโมง อืม ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงช่วงเย็นนะคะนี่ กินส้มตำกับไก่ทอดกันค่ะ เหมือนเดิมไลฟ์สดและวิดีโอ สวัสดีจ้า มากินส้มตำกับไก่ทอดกันจ้า นี่จ้ะ ส้มตำกับไก่ทอด ส้มตำทำเองง่ายๆ เครื่องไม่ครบ อืม ก็ยังติดเค็มอยู่นะ แต่จริงๆอ่ะ ไม่ได้อยากส้มตำเท่าไหร่ น้องฝนขอบคุณค่ะ อยากกินไก่ทอด อืม อร่อย แป้งมันกรอบๆนิดนึง แต่ว่าปกติซื้อไก่ทอดกินอ่ะ ไม่ชอบซื้อเนื้อหน้าอกมากินนะ เพราะว่าอะไรนะ มันไม่มีหนังไง เราชอบกินแบบมีหนัง นี่ก็หมักรสดี ก็ใส่แป้งทอดกรอบ เค็มอ่อนๆนิดนึง ได้ยินเสียงพี่จีทำพริกไหม พี่จีผลิตน้ำพริกทั้งวันเนี้ย พี่นามา อืม อันนี้ก่อยพีช ไอพีชเขาเขาจะชั่งไว้ นี่เดี๋ยวเย็นนี้เขามาเขาไม่มีกินแต่เขาบ่นนะ ไปขโมยเขามากิน
มันนี่มันต้องเอาออกมาละลายมันจะมาละลายน้ำมัน
เหรอ
อืมในตู้เย็นฟิตเลย
จริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินไก่ทอดมาก แต่เนี้ยรู้สึกว่าไม่ได้กินไก่ทอดหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยอยากอ่ะส้มตำซะหน่อย นี่ตำส้มตำเค็มไปนิดนึง ยายกินข้าวอะไรพี่นา อื เอาข้าวแล้วยายกิน นี่นานี่เก่งว่ะ ดูแลคนแก่เก่ง แฟนนี่ไม่มีความสามารถเลย ถูกไหม
คือกินไม่กี่
ทอดนานเป็นหนำแห้ง ต้มจืดมะระอืม ใครซื้อมะระไว้หลังบ้านป้าเหรอ มีมะระอยู่สองลูกอะ มีฟักอยู่สองลูกมีมะระอยู่สองลูก
แม่ต้มฟักก่อน เพราะว่า
อืม
เอ่อถ้าต้มมาละผัวด่าเนี่ย
ทำไมอะ
เพราะว่าผัวช่วงนี้ทำข้าวไม่มีกับข้าวผัวเลย
แล้วขยับกล้องไปทำไม มันไม่เห็น
ได้ไหม
อืมได้
ได้ปะ ต้องต้มฟักก่อน
เหรอแก้วมังกร ลุงก็หล่อทุ่งไอพีช ห่อปลาเค็ม ไว้พีชอะไปออกกำลังกาย
ปลามาเหรอ
ไปห้าสื่อก็ไปห้าสื่อแต่แมคโครพอมืดแล้วก็ไม่ไปที่อื่นแล้ว ลุงโฮบอนมันอยู่
พอปลาเค็มมาแล้วมันของเมื่อวานเหรอ
หืม
ของเมื่อวานยังไม่ได้ห่อเลย
มันหาทุ่งมันในนี้ทุ่งที่มันได้มาเป็นใบเล็กขึ้นมามันมันตะเวนห้าใบย่อยมาให้เข้า
อ๋อ
กินโซเดียมเยอะ ช่วงเนี้ย เมื่อเมื่อกี้ก่อนมากินขนมขนมเค็มๆอ่ะเหลืออยู่ห่อหนึ่งลุงมาขอแบ่งไปครึ่งห่อ พี่ได้หนักเท่าไหร่ตอนแปดสิบสอง ช่วงนี้กินขนมเก่งมาก แล้วเนี่ย ร่างกายต้องการโซเดียมเนี่ยเอาส้มตำไปแล้วเนี่ย เมื่อวานหนูมินมาหนูมินมันทอด ไอหมิวมันทอดเฟรนช์ฟรายให้หนูมินใช่ป่ะ แล้วก็โรย ฉันก็ชอบมากฉันไปขอหนูมินกิน ร่างกายต้องการโซเดียมแบบหนักหน่วง พรุ่งนี้อาจจะแปดสิบสามนะ เมื่อลืนอาจจะแปดสิบสี่ <laughs> เป่าทำไมก่อนกูเป่าส้มตำอืม กินไม่ได้มีอะไรร้อนเลยเป่าส้มตำเฉย นี่ทำว่าใส่พริกเยอะไหมนะ ความจริงใส่พริกแห้งสองเม็ดก็ตายแล้วเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไหมขึ้นจ้า ถ้ากินเยอะก็ขึ้น
พี่
กินไม่ได้ก็ลง แล้วแต่ แล้วแต่ฮอร์โมนในวันนั้นๆ เอ๊ะโทษฮอร์โมนทำไม เราต้องโทษที่เรากินเนี่ย ไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนหรอกเกี่ยวกับที่เรากินเนี่ย ความอยากเราเราจะแบบบางทีเราไม่เราไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร
กินอะไร
ไม่อดทนกับมันอะฮะ
อะไรให้มันกินนี้
ไก่ทอดอะ ไอพรไง
เรียกปลาขูดวันไหนวันนี้อ่ะ
อืม
วานไอพรไง
ไม่
ปลา
มึงจะโหยมึงอะ
ตกพรุ่งนี้แล้ว
โหยพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ดิ
ที่จะเดินรออะไรที่เดินเลย
มันแก่แล้ว อืม อร่อยแต่ว่า ตำไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะวันนี้พูดเลยตำส้มตำไม่อร่อย ตำส้มตำรสชาติแบบเพี้ยนเพี้ยน เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเค็มเค็มไงไม่รู้ มันมันเหมือนไม่นัว ขนาดใส่ชูรสไปเยอะนะก็รู้สึกว่าไม่นัวเหมือน เหมือนลิ้นเหมือนปากมันกร่อยอ่ะ เหมือนลิ้นกร่อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนเราไม่สบายแล้วเราหายไข้ใหม่ๆแล้วเรารู้สึกว่าลิ้นเรากร่อยอ่ะแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ว่าความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น
เจ็บ เจ็บ
เหมือนกินอะไรก็กร่อยหมดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ใช่ไหม
เจ๊ผัวมึงคุยอะไรกับมึง
แล้ว ไม่ว่าอะไรนะ
ว่ามันทำเค้กเยอะใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มันก็เลยเพี้ยน
อ๋อ เออพูดไปให้จบไปดิ อยู่ดีทำเค้กเยอะอะไรวะกูก็งง กูกำลังตั้งใจคนอยู่หายนี่อยู่มันมีเปลือกหัวใจไอ้เรื่องไส้หอมอะ
เนี่ยที่เขี่ยไม่เลยนะมันไม่อร่อย พยายามเขี่ยอยู่
ไส้หอมเยอะ
อืม เขาเรียกตำผิดฟอร์ม ร้อยวันพันปีมันจะเล่นมุกกับเมียมันสักหน่อย
กูไม่ได้เล่นมุก
เมียก็ไม่รับมุก
กูพูดจริง กูเล่นมุกตรงไหนวะ
การพูดจริงของมึงไม่เหมือนไง
ทำแต่ของหวานๆเยอะ
มันหมดนั่นแหละ
เออก็แค่นั้นแหละ <laughs> แต่ของหวานหวาน
มันหมดนั่นแหละ มันอยากกิน แต่รสชาติแบบไม่ถูกใจ รสชาติมันต้องหวานอีกหน่อย อันนี้มันออกแบบเปรี้ยวเค็ม และเปรี้ยวเค็มแบบโดเดแบบ ลอยๆ ถ้ามันมีหวานมาอีกหน่อยเอออร่อย ใส่น้ำตาลแล้วนะแต่มันก็ไม่อร่อย แต่ถามว่าหมดไหมหมด อารมณ์เหมือนป้าแก่ๆกินไปบ่นไปอะ <laughs> ถั่วฝักยาวใส่ทำเหี้ยอะไรใดก็ไม่กิน
ไม่เหม็นเขียวอ่ะ
<laughs> กูใส่แล้วกูไม่กินน้ำเหมือนน้ำเกลียวออก
ถ้าเหม็นเขียวแล้วไง
กูใส่ให้มันสวยงาม
ปกติมันจะบอกว่าเหม็นเขียว
แล้วกูไม่ได้กินมันจะไอ้นี่ได้ไงเจี๊ยบเออ ถ้ากูกินกูก็จะพูดว่ามันเหม็นเขียวแต่กูไม่ได้กิน ใส่ทำเท่เป็นพนักงานดูใส่พริกอะ เหลือค่าพริกเท่าไหร่เนี่ยค่าพริกโดนไปแล้วสิบบาทอะกูใส่พริก แต่ตำยังไงตำบุบบุบ อืม แต่เส้นมะละกอนี่หมดแน่ๆ กินพอได้ว่าหายอยากนะอืม เราไม่กลับบ้านเหรอ คุณพรทิพา กลับบ้านยัง ไอหมิวซื้อฝรั่งมาให้อร่อยมากเลย ลุงปอกมาให้กินเมื่อกี้สองลูก กินไปได้หน่อยเดียว กินไม่ได้สามสี่ชิ้นแต่อร่อยมากเลยแล้วก็จุกคอ เสร็จ ทักไปบอกไอ้หมิวมันไอ้หมิวบอกว่ามันไปซื้อแบบออร์แกนิกมาเหมือนเขาคนขายเขาบอกว่าออร์แกนิกอ่ะ อืม เราต้องเลิกก่อนสิพรทิพา เราต้องเลิกงานก่อน ฝรั่งอร่อยมาก หน้าลูกมันไม่ค่อยสวยนะลูกมันจะดูแบบไม่สวยอะแต่ว่าพอลุง เฉาะมาให้กินอะอร่อยมากเลยมันมันมันกรอบแต่ว่าบางบางลูกก็นิ่มถ้าลูกนิ่มก็จะหวานหวานเลยนะลูกนิ่มๆอะส่วนไอ้ลูกที่กรอบอะมันจะกรอบแล้วก็มันจะหวานอมเปรี้ยว ซึ่งเป็นรสชาติฝรั่งที่ถูกต้องมากอร่อยมาก กูใส่ทำไมในอ c เซสซอรี่เนี่ยกูก็กองทิ้งไว้กับเอไปหมด แล้วกูก็เขี่ยแล้วเส้นมะละกอกิน แต่สมัยก่อนสมัยก่อนตอนอยู่ห้องเย็นอ่ะเครื่องก็ไม่เคยครบนะ ที่มันจะมีติดเลยนะก็พริกมะละกอแล้วก็ปลาร้า แล้วก็เงี้ยมีแค่นั้นก็กินแค่นั้นนะ ลาบ่อยแล้วเลิกงานก่อนถ้าไม่ใช่เจ้าของโรงงาน คงทำไม่ได้นะเราว่า ไหนบอกว่าไม่ลาไง ไหนบอกว่าไม่ได้ลา วันนั้นถามบอกไม่ได้ลา ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็มาสารภาพความจริงที่หลัง วันนั้นบอกกูไม่ได้ลากูไม่ได้ลา เนี่ยชอบโกหกเพื่อนน่ะ อืม จุกคออีกแล้ว วันนี้กินได้ กินได้ครึ่งทางแล้วก็จะจุกคอ เหมือนเมื่อเช้าเลยอาการเดียวกับเมื่อเช้า จุกคอ อืม แต่เดี๋ยวนั่งกินนั่งคุยไปเรื่อยๆก็น่าจะหมด แต่ตาไม่ชอบจุกคอแบบนี้แหละ โป๊ะแตกแล้ววันที่พาพี่ดาจำได้ไหมเวลาหนูถามนางอ่ะนางบอกว่าไม่ได้ลาไม่ได้ลานางมีวันหยุด นางบอกว่านางมีวันของนาง วันนั้นไม่ได้จริงเพราะเราทำงานวันเสาร์ เสาร์เว้นเสาร์แล้วก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านู้นนะ โอ้ยอยากกินอีกแต่ว่ามันไปไม่ได้ว่ะ อยากกินอีกแต่มันไปไม่ได้ อาการเดียวกับเมื่อเช้าเลย พักก่อน พักก่อน